สำหรับเครื่องมือวัดทางมิติ หลายคนคงเคยรู้จัก Micrometer และ Vernier Caliper วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกันนะครับว่าเจ้า Micrometer และ Vernier Caliper มันคืออะไร และสามารถวัดได้ถูกต้องยังไง เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันครับ และในวันนี้นะครับเราก็ได้รับเกียรติจากคุณเจษฎาวงศาโรจน์นะครับนักมาตรวิทยาชำนาญการห้องปฏิบัติการความยาวนะครับ ซึ่งจะมาให้คำตอบกับเราในเรื่องนี้ครับ สวัสดีครับคุณเจษฎา
สวัสดีครับ
เจ้า Micrometer Vernier Caliper มันคืออะไรครับ
Micrometer และ Vernier Caliper
ครับ
เป็นเครื่องมือวัดละเอียดทางด้านอุตสาหกรรม ซึ่งอุตสาหกรรมโดยส่วนใหญ่จะใช้เครื่องมือประเภท Vernier Caliper และ Micrometer Micrometer เป็นเครื่องมือที่มีความละเอียดในระดับ Micrometer นะครับ ส่วน Vernier Caliper ก็สามารถที่จะวัดชิ้นงานได้หลากหลายในตัวของมันเอง เช่นวัดนอกสามารถวัดในแล้วก็สามารถวัดลึกได้ภายในตัวของ Vernier Caliper ฉะนั้นเครื่องมือทั้ง2ประเภทนี้จึงให้ความสำคัญต่อการวัดในประเภทงานทางด้านมิติ ไมโครและเวอร์เนียเป็นเครื่องมือวัดละเอียดทางด้านมิติ ซึ่งใช้กันแพร่หลายในภาคอุตสาหกรรม
ครับแล้วเจ้าไมโครกับเวอร์เนียเนี่ยมันมีความแตกต่างกันยังไงครับ
ความแตกต่างของ Micrometer และ Vernier Caliper เนี่ยนะครับ มันก็จะมีความแตกต่างในฟังก์ชันของการใช้งานนะครับ Micrometer สามารถวัดละเอียดในระดับไมโครเมตรตามชื่อของมัน แต่ Micrometer ใช้งานเพียงตัวละ 1 ฟังก์ชันของการใช้งานเท่านั้น ก็คือวัดภายนอกเส้นผ่าศูนย์กลาง หรือจะวัดภายในเส้นผ่าศูนย์กลางอย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่สามารถที่จะวัดทั้ง2แบบได้ ในขณะเดียวกัน Vernier Caliper ใน 1 ตัวสามารถวัดได้ถึง 3 ฟังก์ชันใหญ่ๆด้วยกันก็คือวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางภายนอก และวัดขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางภายใน อีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถที่จะวัดความลึกของชิ้นงานได้นะครับ อันนี้ก็คือ Vernier Caliper
ก็คือ Micrometer เนี่ยสามารถใช้วัดได้ตัวละ 1 ฟังก์ชันเท่านั้น
ใช่ครับ
ในขณะที่ตัว Vernier Caliper เนี่ยตัวเดียวเนี่ยอาจจะสามารถวัดได้ถึง 3 ฟังก์ชัน เส้นผ่าศูนย์กลางภายนอก เส้นผ่าศูนย์กลางภายในและความลึกของตัวชิ้นงานใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผม
ทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเจ้าตัว Micro Vernier เวลามันวัดค่าแล้วเนี่ยค่าที่เราวัดได้เนี่ยมันถูกต้องจริงๆ
ก็คือเราจะต้องทำการสอบเทียบเครื่องมือทั้ง2ชนิดนี้ตามมาตรฐาน อย่างเช่นมาตรฐานที่ใช้มาตรฐาน ISO มาตรฐาน DIN มาตรฐาน JIS ตัวอย่างมาตรฐาน JIS ของ Micrometer ก็จะเป็น Number ของมาตรฐาน JIS B7502 สำหรับ Micrometer และสำหรับ Vernier Caliper JIS B7507 ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ใช้ในการสอบเทียบเครื่องมือไมโครและ Vernier Caliper ในส่วนเครื่องมือมาตรฐานที่ใช้ในการสอบเทียบไมโครและเวอร์เนียจะเป็นเครื่องมือมาตรฐานที่เรียกว่า gauge box หรือแท่งมาตรฐานที่มีค่าที่แน่นอน และค่านี้ก็ยังสามารถทวนสอบกลับได้ไปยัง SI Unit
แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากที่จะสอบเทียบเจ้า Micro Vernier เหล่านี้ให้เป็นได้เนี่ยต้องทำอย่างไรครับ
สามารถที่จะเข้ามาสมัครเรียนใน หลักสูตรการสอบเทียบ Micrometer และ Vernier Caliper ของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ ซึ่งเปิดเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วครับ
ครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางคุณเจษฎาเป็นอย่างสูงครับที่ได้มาให้ความรู้กับเราในวันนี้ครับครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ